ใช่ค่ะประสบความสำเร็จทั้งคู่ เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นคนละเอียดมากค่ะ เลือกร้านค้าแม้กระทั่ง prop ต่างๆ ที่ในงานพี่อ้ำดูด้วยตัวเองหมดเลย ดูลามมาจนถึงเอแฟร์ด้วยอะค่ะ บางทีอะเดี๋ยวค่ะ
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวสั่งแก้เลยค่ะ
จับแก้เลยมาวันนี้พี่ตรวจแล้วจับแก้เลยอะค่ะ อ่าพี่อ้ำ
โหจะบอกว่าอ้ำอะ วันที่หกอ้ำน็อกไปแล้วอ่ะคือมาทั้งล่างที่แบบว่า อ้ำแสบตาตอนนี้ยังแสบตาอยู่แล้วก็ปากอ่ะ ร้อนในเลยเพราะว่าเรากินน้ำน้อยปูต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็กินเผ็ดด้วย
ชมชิมทุกวันเนี่ยเดี๋ยว
ชิมอาหารเผ็ดด้วยลิ้นแตกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่เพิ่งดีขึ้นแต่ก็
เกือบ
เราตั้งใจค่ะไม่ใช่ไม่ต้องทุกวันแต่เราก็พยายามที่จะ ทำให้เต็มที่ให้ให้ร้านค้า รู้สึกว่าเขาโอเคอย่างเงี้ยแต่พอเขาเขาอยู่ตัวแล้วเราก็สามารถปล่อยได้นะคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ ครั้งนี้มีพี่อ้ำมาอยู่ตั้งแต่วันเปิด ก็เลยรู้สึกอบอุ่นหัวใจเดี๋ยวค่ะอยู่ใจเดี๋ยวแล้วก็ทุกคนมาต้อนรับชาวชลบุรีมากันเยอะมากไอเดียค่ะรู้สึกดีใจไอเดียแล้ววันนี้ได้แขกรับเชิญเป็นพี่มาตูมมาช่วยเป็นพิธีกรให้ด้วยเพราะพี่อ้ำสายยาวก็เลยลากมายาวถึงงานนี้มาตูมมา
ส่ง
อะไรครับ
สิ
สงสารมาตูมมากมา
อะไร
อาจารย์พี่
ตูมเนี่ย
อะไรมีอะไร
ขออนุญาตให้มาตูมยืนกลาง
มาตูมคือส่วนหนึ่งในความสำเร็จของอ้ำอ้ำนะคะที่เราพูดถึงเอแปแต่ขอพูดอ้ำอ้ำนิดนึงว่ามาตูมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆคือมาตูมกับปณิตานะคะตรงนี้เราก็เลยลากเขามาไหนๆก็ลากมางานแฟร์ของแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวลากไปจนถึงงานพี่เอ
อย่าใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าลากมาสำหรับตูมอ่ะพี่อ้ำกับ
ให้ด้วยใจใช่ไหม
พี่อ้ำกับพี่เออ่ะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้วเพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันคนละภาพเฉยๆแต่อ้ำเอคือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้ว
อ่ะ
จริงๆใส่ชุดไซส์เดียวกันได้แล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ใช้แอป
ตูมก็เลยคิดว่าถ้าตูมช่วยอ้ำอ้ำแล้วตูมก็ต้องมาช่วยเอเหมือนกันแค่นั้นเองครับแต่ว่าอ้ำอ้ำเหนื่อยกว่านี้เยอะ
ขอบคุณจ้ะพี่ เลยกว่า เพราะว่าเจ้าเจ้าของแฟร์อ้ำอ้ำเขาเยอะเรื่องเยอะแต่เออะอะไรก็ได
ขอขอโทษค่ะ คือพี่เอก็เป็นคนสบายๆเขาอะไรกันได้เขาปล่อยอะค่ะอ้ำไม่ปล่อยแม้แต่จุดเดียว
้ ค่ะ ไม่ปล่อยเลย
อ้ำไม่ปล่อยอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยคือเหมือนว่าแบบ
เอาเอาเท่าจริงๆเรื่องเยอะทั้งคู่นะครับจากที่ทำ
ตูมก็เยอะเหมือนกันเพราะตูมก็เข้าไปอยู่ในตูมทีมงาน
<laughs> คือคำว่าเรื่องเยอะของเราคือเราต้องการคัด คือจริงๆเราต้องการคัดสิ่งที่ดีที่สุดมาในตลาดของพวกเราดีกว่าใช้คำว่าของพวกเรา
ค่ะ ของพวกเราใช่
เพราะว่าเราตูมองว่าตอนนี้ตลาดอ้ำอ้ำกระแสมาแรงมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตลาดที่มีอาหาร
ค่ะ อ้ำอ้ำและเอแฟร์ด้วยสองตลาดเลย
อ่ะอ้ำอ้ำและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากๆขอไปครับขอไป
ค่ะพี่ถึงเออะเชียร์
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ก็เลยบอกอ้ำอ้ำและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากเพราะว่านอก
เออ เธอคนเยอะขนาดนี้เธอหาว่าฉันไม่แรงได้ไงเนี่ยเออ
แรงแรงแรงเพราะว่าทุกอย่างที่พี่อ้ำพี่เอคัดสรรมาในตลาดนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่อาหารที่อร่อยแต่มันเป็นบรรยากาศที่แบบบางทีผู้สูงอายุมานั่งรอเราทั้งวันเลยนะ
ใช่ใช่
คือเขาใช้พื้นที่ตลาดเราเหมือนเป็นพื้นที่แบบปลอดภัยที่แบบให้คนในครอบครัวมานั่งรอมีคุณยายมานั่งรอพี่อ้ำตลอดทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยจนแบบเรารู้สึกเลยว่าการมาตลาดของพวกเราสามคนวันนี้มันมีความหมายมากๆเพราะว่ามีคนมารอเราจริงๆก็เลยอยากจะขอบคุณและอยากจะให้ทุกคนฝากแชร์ต่อแล้วบอกต่อตูมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆในการทำตลาดนะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ support เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วย การที่พี่อ้ำพี่เอมาทำตลาดแบบนี้มันเหมือนเป็นการขยับให้มันธุรกิจการซื้อขายของพ่อค้าแม่ค้ามีรายได้ด้วย และคืนกำไรกับคนมาเดินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตฝากเป็นการเป็นงานนิดนึงนะครับฝากทั้งเอแฟร์แล้วก็อ้ำอ้ำต่างหลังจากนี้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจกันทำมาก
เชื่อไหม เขาตัดออกหมดเลย
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่จากที่ฉันโดนมาแล้วอ่ะ
งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหม
สัมภาษณ์เยอะแยะสัมภาษณ์เรื่องอื่นแค่ไม่เป็นวิ
งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหมใครมารอคุณที่ตลาดบ้างโอเคได้
ไม่เอาจะไม่พูด เอาเอแฟร์
ใครมารอพี่เอที่ตลาดดีกว่า
ไม่เป็นไรเอาอัพแบรนด์ดีกว่า
วันนี้พี่เอมากับคนคนหนึ่ง
ค่ะค่ะก็พี่ประตูแล้วก็พี่อ้ำมาหลายคน
วิ
ใช่เขามาเอแฟร์บ่อยมากคนคนนี้ถ้าอยากรู้ก็คือ
ไม่ใช่คนคนเดียว ค่ะ
เปิดตัวหรือยังหรือยังไงหรือว่าความสัมพันธ์เป็นยัง
แถวๆนี้แหละ
อย่าพูดดีเหงื่อแตกโอเคคุยเรื่องอื่นดีกว่าพี่เล็ก
ไง
อ่ะก็ขอให้ทุกคนมาเอแฟร์นะคะพี่เอเขาก็เป็นคนที่
ขา
มีมีลิ้นลิ้นเขาเรียกลิ้นจระเข้อะกินอะไรอร่อยหมดเขาจะรู้ว่ารสชาติของความอร่อย
ค่ะ เอ๊ะชมหรือด่าเนี่ยชมว่าลิ้นจระเข้กินอะไรอร่อยหมด
เอาเหรอ
โอเคพูดได้
เอาลิ้นลิ้นลิ้นดี taste ดีเรื่องการกินแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะเขาอยากจะสวยไงอ่าแต่เขาก็คือเป็นคนที่เลือกร้านค้าได้ดีดีมากๆอันต้องยอมรับนะคะแล้วก็ขอให้พี่เอประสบความสำเร็จมากๆเนาะมากกว่านี้
มุมมามบ้างอะไรบ้าง เหมือนกันค่ะขอให้สำเร็จครึ่งหนึ่งของน้องก็พอ
ไม่ไม่น้องได้ครึ่งเดียวของพี่ก็พอค่ะ
เหมือนกันนะคะมาตูมด้วยนะคะ
ฝากไว้นะฮะ
ไม่นะคะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามลองให้เงินพิธีกรบ้างก็ดีฮะ
ได้เลยค่ะไม่ให้เลยพิธีกรล่าสุด
ได้ค่ะได้ค่ะ คนนี้ไม่เคยให้เลย
ไปหาหมอเล่าสิ
อ๋อล่าสุดไปทำงานให้พี่อ้ำครับก็โดนฉีดเส้นเสียงไปหมื่นกว่าบาทแต่พี่อ้ำให้เงินคืนมาครับพันหนึ่งครับ
เออ
กัดขาดทุนไปเก้าพันแต่ไม่เป็นไรฮะทำด้วยใจ
เดี๋ยวพวกเขาออกอันนี้เอแปไม่ออกเราออกอันนี้เชื่อไหม
ตั้งแต่คบกันมานี่รู้สึกว่าช่วงนี้บาทสุดมากเลยครับเพราะว่าพี่อ้ำจะแบบขอบใจนะ
ขอบใจนะมีการขอบใจขอบใจนะเอ
เป็นเอ่อ thank you thank you ไอเดียค่ะไอเดียค่ะ
ครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผม
ฝากเอแปค่ะ
ฝากด้วยนะคะฝากเอแฟร์ฝากอ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะ
ใครอยู่แถวๆนี้จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็อย่าลืมมาเซ็นทรัลชลบุรีนะคะมาดูเอแฟร์มาช้อปปิ้งอาหารการกินเยอะมาก
ย้ำวันก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ทั้งหมดสิบสามวันเนี่ยนับไปสิบสามวันน่าจะเสร็จวันที่เท่าไหร่นะคะถึงวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ย
ถึงวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ด ผมผมทำตลาดนี้แหละฮะถึงวันที่เจ็ดนะครับ
ใช่เจ็ดกันยาคือทำงานเยอะเกินจนจำวันอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
วันที่หนึ่งมีการประกวดครับผม
วันที่หนึ่งมีการประกวดด้วยเนี่ย
ใช่เป็นเป็นเทศกาลวิ่งควายพอดีครับ
เออมิ มิสควีนเอแฟร์วิ่งควายเนี่ยค่ะพอดีเออควายเป็นเออสัญลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีใช่ครับพี่เอ
เนี่ย เราก็ประกวดมิสควีนอยู่แล้วก็เลยเป็นมิสแกรนด์เอเออมิสควีนเอแฟร์วิ่งควาย
ใช่ ใช่จะมีการประกวดสามรอบครับมีวันที่หนึ่งวันที่สามและวันที่ห้า
โอเคจัดประกวดด้วยคุณเต้นะคะเออนะคะ
ใช่
ค่ะ
โอเคนะคะพี่อ้ำ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะให้พี่สัมภาษณ์ก่อน
ขอบคุณนะคะของพี่เอก็น่าจะหมดแล้วนะ
ไปแล้ว
ครับ
เป็นพี่ประตูมบอกว่า พี่อ้ำ
อะไรมาสัมภาษณ์งานเขาไม่ได้นะ
ถ่าย ไปเจอ ไปถ่ายรูปอย่างเดียวกับ
เอาถ่ายรูป
พี่ประตูมขายก็แฟน
พี่เออยู่กลางดีกว่า
อ่าได้
เอองานงานพี่เอ
อุ้ยขอโทษอุ้ยแต่แต่แต่พี่อ้ำค่ะขอโทษค่ะโอ้ตายแล้วตัวเล็กอ่ะเอาขอโทษกับพี่ประตูมค่ะโอเค
อู้ดูสิหน้าอกโดนไหม
ต้องสีพี่มาตัวพี่พี่รับกล้องนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับเข้าผมได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เลย เอแฟเอแฟ
โอเค
feel นางงามเหรอ feel พี่อ้ำพี่อ้ำ feel นางงาม โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่ประตูมาพี่อ้ำเดินสักห้าร้านก็ยังดีนะ
ได้เลยได้เลย
พี่อ้ำเดินร้านแม่ทองปอนหน่อยนะ นะเดี๋ยวพาพี่อ้ำเดินนะลูกต้องไปทางนี้เนี่ยครับ ขอบพระคุณนักข่าวทุกคนนะคะขอบพระคุณสื่อทุกคนนะคะพี่เล็กขอบคุณนะนะนะ
ไปหรือเปล่าพี่ อยากทานอะไรอ่ะ ไม่กินเลยได้ไหมเดี๋ยวพี่อ้วนนะ ไปนะไปนะ
ดูหน้าเท้าอยู่แล้วเนี่ย
นี่น้อง
ไปได้ทุกวันไปได้ทุกวัน
น้องร้านนี้เขามาฝาก
เอามาดูเลย
ไหนเอง
อร่อย
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปเดียวครับ สาม เรื่องอะไรครับ ประตูเดี๋ยวคุณตูมสามอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มา
ยืนได้นะได้